ก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการมากินกันนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเชฟอองอีกแล้วครับ เจอกันทุกวันนะครับ เบื่อแล้ว เจอกันทุกวันนะครับ วันนี้เชฟอองมีเมนูแนะนำนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาชมรายการแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรายการนะครับ มากินกันนะครับ เราตั้งตั้งน้ำไม่เดือดแล้วนะครับ แล้วก็นำพวก ข่าเพื่อพริกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมเพื่อให้ น้ำต้มของเรามัน ได้รับวัตถุดิบ ที่เราเตรียมไว้นะครับ พวกขิงพวกข่านะครับ เพื่อให้ซี่โครงหมูนั้นเต็มไปด้วยอนูของกลิ่นของวัตถุดิบนะครับอะไรนะครับ
เมนูต้มยำ
เมนูต้มยำนะครับ เซตนี้ที่เราซื้อมานะครับ
ต้มยำ
เซตนี้ที่เราซื้อมาคือครบเซตนะครับ ของการทำต้มยำ นะครับ ก็จะมี
ต้มยำซี่โครงหมูนะ
ต้มยำซี่โครงซี่โครงหมูนะครับ ก็จะมีข่ามีมะนาวมีใบมะกรูดนะครับ
อืมนี่เลยครับ อ่า ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกคือเป็นเมนูต้มยำซี่โครงหมูนะครับ ต้มยำซี่โครงหมู นี่นะครับหน้าตา ของเครื่องปรุงนะครับเป็นวัตถุดิบในการทำซี่โครงหมูนะครับ ต้มยำซี่โครงหมูก็จะมีข่านะครับมีขิงมีข่ามีมะเขือเทศนะครับมีพริกนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับน้ำเดือดนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอ รอหัวหอมนะครับก็นี่ก็ลูกใหญ่เท่าไหร่ครับลูกใหญ่ก็สักนิดเดียวก็พอ
ขั้นตอนต่อไปคือ
เขียนที่
มะเขือเทศนะครับ
ใส่สักประมาณสองลูกก็พอ
สองลูกก็พอนะครับมะเขือเทศนะครับสองลูกนะครับ อ่า สองลูกครับ ก็อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่ขี้มือแล้วนะครับผมแล้วก็เอา ซี่โครงหมูมาล้างก่อนนะครับ อ่า อ่าก็หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็เทลงไปนะครับ นะครับนี่เลย ก็คนให้ทั่วก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องเทศนะครับ วัตถุดิบต่างๆมันเข้า ถึงเนื้อซี่โครงหมูนะครับ ใส่ข้าวโพดอ่อนเข้าไปด้วยนะครับนี่เลยครับ ก็เมนูวันนี้เราก็จะเป็น มีต้มยำซี่โครงหมูมีไข่เจียวนะครับที่เราจะทำให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ สำหรับเมนูวันนี้นะครับก็ เราก็ทำแบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆนะครับมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่คือหน้าตา นะครับ หลังจากที่เราใส่ผงนัวเข้าไปนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะครับใส่นิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันดู รสชาติมันกลมกล่อมนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใส่เยอะมากแค่ไหนครับเชฟ
มันยอดมาก
ก็ประมาณ
หนึ่งช้อนโต๊ะได้ไหมครับ
ในสองช้อนโต๊ะครับประมาณนะครับ
สองช้อนโต๊ะนะครับ
เพราะว่าผมชอบรสชาติปลาร้ามากเลย
อันนี้คือเชฟเขาคล่องแล้วนะครับก็ ใช้วิธีเทเอาเลยนะฮะคล่องมาก
ปลาร้าพี่ ใช่ไหม
นี่ก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ผักชี จีนเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ หอมแดง ไอ้ต้นหอมนะครับ เชฟอองอีกกี่นาทีเสร็จ
ประมาณสามนาทีครับ
อีกประมาณสามนาทีนะครับทุกท่าน ก็อดใจรอนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ก็ อีกสามนาทีก็จะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำเมนูที่สองนะครับก็คือ ไข่เจียวนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ ขาดไม่ได้จริงครับ ไข่เจียวเนี่ย กินตลอดนะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า อืมอีกนิดนึงนะครับเชฟบอกว่าอีกนิดนึง อดใจรอนิดนึงนะครับกลิ่นเนี่ยฟุ้งไปถึง หน้าตลาดเลยนะครับตอนนี้
โอ้โห
กลิ่นความหอมของเครื่องเทศนะครับของต้มยำมันช่างแบบเป็นอะไรที่พิเศษมากนะครับเป็นเสน่ห์ของต้มยำจริงๆนะครับเครื่องเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นขิงข่านะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับพริกพวกนี้เป็นสมุนไพรของไทยนะครับ อ่าเท นะครับเทนะครับ อ่าอาจจะ ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้มยำ เมนูที่สองของเราก็คือไข่เจียว นะครับ เตรียมไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นเมนูที่สองแล้วนะครับหลังจากที่ทำเมนูต้มยำ นะครับซี่โครงหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เป็นเมนูที่สองก็คือง่ายๆก็คือไข่เจียวเนี่ยครับง่ายที่สุดแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับเป็นเมนูที่ เชฟอองชอบนะครับแล้วก็ทุกท่านหวังหวังว่าทุกท่านคงชอบเหมือนกันแหละ ครับเป็นเมนูที่ รับประทานได้ง่ายนะครับนี่เลยไข่ห้าฟองนะครับ ใส่ห้าฟอง แต่ละเชฟก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ใส่เครื่องปรุงใส่อะไรก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ อ่า ต่อห้าฟอง อันนี้เชฟอองก็จะใส่
ต้มหอมครับ
ต้นหอมด้วยนะครับนี่เลยนะครับ ใครอยากจะไปทำอ่าทบกินเองนะครับก็ดูเชฟออง ก็ได้นะครับลองดูก็ได้นะครับหรือใครอยากจะมี วิธีการนะครับการทำไข่เจียวนะครับซึ่ง มันก็สามารถที่จะทดลองเองได้นะครับ หรืออยากจะดูต้นแบบของ พี่ๆนะครับก็สามารถดูในช่อง YouTube นะครับเขาก็จะมีสอนทำไข่เจียว นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับเครื่องปรุงบางคนก็มีเครื่องปรุงเยอะนะครับ
ใช้ผักชีนิดหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็ใส่ผักชี
ต้นหอม เวลาใช้ไข่เจียวต้ม ทำให้ ชิ้นเล็กๆมันจะอร่อยขวดต้มหอมผักชีนะ
ใส่หัวหอมเข้าไปนะครับใส่หอมแดงเข้าไป ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับตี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  คล่องมากเลยนะครับเชฟออง ตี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 ให้เข้ากันนะครับ
ตีตีเก่งมากเลยนะ
ตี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  มันต้องเป็นจริงๆมันต้องเป็นส้อมนะครับอันนี้เราอุปกรณ์เรามีอะไรเราก็ใส่ไปก่อนนะครับ อ่า อ่าให้เข้ากันนะครับ อ่า โอเคนะครับให้ร้อนก่อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับอันนี้ขวดเป๊ปซี่นะครับ <laughs> ใส่เป๊ปซี่เข้าไปนะฮะนะ ข้างในก็จะเป็นน้ำมันนะครับ
อันนี้อันนี้ น้ำมันพิเศษมาจากบริษัทเป๊ปซี่
อ๋อน้ำมันพิเศษนะครับออฟเชฟอองบอกนะฮะใส่น้ำมันประมาณไหนครับเชฟออง
ใส่น้ำมัน เยอะเนี่ยนี่มันจะแพงพุ่ง
อ่าโอเค อ่าก็รอตอนนี้ก็ต้องรอให้น้ำมันมันมันเดือดนิดนึงนะครับให้มันร้อนนิดนึงนะครับ
หอมหอมหอม
เพิ่มไฟนิดนึงครับ เพิ่มไฟนิดนึง ร้อนไป อืม นี่ก็แล้วก็เกลี่ยให้น้ำ ไข่นะครับทั่ว ขอบมันก่อนนะครับเพื่อให้มัน สุกนะพร้อมกันนะครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่เจียวแบบรีบๆนะครับปกติจะทำเป็นแผ่นสวยกว่านี้นะครับ นี่เลยนะครับ เน้นความอร่อยนะครับเชฟอองบอกเน้นความอร่อยไม่เน้นสวยนะครับ